คุณกำลังเจอปัญหา ฝ้า กระ หรือจุดด่างดำบนใบหน้าที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ทั้งที่ก็ทาครีมกันแดด และครีมบำรุงแพงๆ แล้ว แต่ทำไมมันถึงไม่จางลงสักที วันนี้ผมมีเคล็ดลับจากภายในครับ แค่การกินสุดยอดอาหาร 3 อย่างที่หาได้ง่ายๆ ก็สามารถช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่ต้นตอได้ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมกด SUBSCRIBE และดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เรามาเริ่มกันที่สารอาหารตัวแรกกันเลยนะครับ ซึ่งก็คือวิตามินซีครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยว่าวิตามินซีนั้นช่วยป้องกันหวัด หรือเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว วิตามินซีถือเป็นพระเอกที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผิวพรรณ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการกับจุดด่างดำครับ คำถามคือมันทำงานยังไง วิตามินซีมีความสามารถที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งครับ นั่นคือมันสามารถเข้าไปขัดขวางกระบวนการผลิตเม็ดสีเมลานินได้โดยตรง ในร่างกายของเราจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไทโรซิเนสนะครับ เอนไซม์ตัวนี้เปรียบเสมือนผู้จัดการโรงงานที่คอยสั่งการให้เซลล์สร้างเม็ดสีของเรา หรือที่เรียกว่าเมลาโนไซต์ทำงาน เมื่อผิวของเราเจอกับแสงแดดจัดๆในบ้านเรา หรือเจอกับความเครียดและมลภาวะ เอนไซม์ไทโรซิเนสตัวนี้จะถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักขึ้น สั่งให้ผลิตเม็ดสีเมลานินออกมาเยอะเกินความจำเป็น จนมันไปกระจุกรวมกัน กลายเป็นฝ้ากระ และจุดด่างดำที่เรามองเห็นนั่นเองครับ ทีนี้วิตามินซีจะเข้ามามีบทบาทตรงนี้ครับ มันจะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเบรก หรือสวิตช์ปิดโดยตรง มันจะเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสทำให้ผู้จัดการคนนี้สั่งงานได้น้อยลง เมื่อกระบวนการสั่งการช้าลง โรงงานผลิตเม็ดสีก็ชะลอตัว การผลิตเมลานินส่วนเกินจึงลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ 1. จุดด่างดำใหม่ๆที่กำลังจะก่อตัวก็ถูกป้องกันไว้ก่อน 2. จุดด่างดำเดิมที่เข้มอยู่แล้ว ก็จะค่อยๆดูจางลง เมื่อร่างกายผลิตเม็ดสีน้อยลง ประกอบกับกระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติของเรา มันก็จะช่วยให้ผิวโดยรวมดูกระจ่างใสขึ้นครับ ดังนั้นการรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอ จึงไม่ใช่การป้องกันผิวจากภายนอก แต่คือการเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นตอจากภายในโดยตรงเลยครับ ทีนี้เรามีพระเอกอย่างวิตามินซีไปแล้ว ก็ต้องมีคู่หูที่ทำงานร่วมกันครับ นั่นก็คือวิตามินอ e, ีซึ่งเป็นสารอาหารตัวสำคัญลำดับถัดมาครับ ถ้าเราเปรียบวิตามินซีว่าเป็นเบรกที่คอยหยุดการผลิตเม็ดสี วิตามินอ e ก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกัน หรือบอดี้การ์ดที่คอยปกป้องตัวเซลล์ผิวของเราโดยตรงครับ ความแตกต่างที่สำคัญคือ วิตามินซีนั้นจะละลายได้ดีในน้ำ แต่ในขณะที่วิตามินอีจะละลายได้ดีในไขมันครับ แล้วทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะว่าผนังเซลล์ผิวของเราทุกเซลล์ รวมถึงเซลล์สร้างเม็ดสี หรือเมลาโนไซต์นั้น มีส่วนประกอบหลักเป็นไขมันครับ วิตามินอีจึงสามารถเข้าไปแทรกซึม และประจำการอยู่ที่ผนังเซลล์ผิวของเราได้โดยตรงเลยทีเดียวครับ หน้าที่หลักของมันคือการปกป้องผนังเซลล์เหล่านี้ จากการถูกโจมตีโดยอนุมูลอิสระ ไม่ว่าจะเป็นอนุมูลอิสระที่มาจากแสงแดดแรงๆในเมืองไทย หรือจากมลภาวะ PM 2.5 ที่เราต้องเจอ เมื่อผนังเซลล์ผิวแข็งแรง มันก็จะไม่ตื่นตระหนกหรือเสียหายง่าย เซลล์สร้างเม็ดสีก็จะไม่ถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักจนเกินไปครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือการทำงานร่วมกันของวิตามินซีและวิตามินอีครับสองตัวนี้เป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบ เมื่อวิตามินอีออกไปสู้กับอนุมูลอิสระเพื่อปกป้องผนังเซลล์ มันอาจจะสูญเสียพลังงานไป แต่วิตามินซีจะเข้ามาช่วยชาร์จพลัง หรือฟื้นฟูวิตามินอีให้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งครับ ในทางกลับกัน วิตามินอีก็ช่วยปกป้องวิตามินซีไม่ให้ถูกทำลายเร็วเกินไป ทำให้วิตามินซีสามารถเข้าไปทำหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสได้อย่างยาวนานขึ้น พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเรามีทั้งสองอย่างนี้พร้อมกัน กรอบป้องกันผิวของเราจะแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าครับ การมีวิตามินอีอย่างเพียงพอจึงเป็นการสร้างปราการด่านแรกที่แข็งแรงให้กับผิว ทำให้ผิวทนทานต่อแสงแดดและมลภาวะได้ดีขึ้น และช่วยเสริมฤทธิ์ของวิตามินซีในการลดเลือนจุดด่างดำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าวิตามินซีคือเบรกที่ช่วยหยุดการผลิตเม็ดสี ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะหาวิตามินซีคุณภาพดีได้จากที่ไหนบ้าง แน่นอนครับว่าแหล่งที่หาง่ายที่สุดและดีที่สุดก็คือจากผลไม้ตระกูลส้มหรือ Citrus Fruits ครับ นี่คือกลุ่มอาหารด่านแรกที่ทรงพลังที่สุดในการต่อสู้กับจุดด่างดำจากภายในครับ เมื่อพูดถึงผลไม้ตระกูลส้มในบ้านเรา หลายคนก็จะนึกถึงส้มเขียวหวาน หรือส้มสายน้ำผึ้งที่รสชาติอร่อยและหาทานได้ง่าย การทานส้มเหล่านี้เป็นประจำ ไม่ว่าจะทานเป็นผลสด หรือคั้นเป็นน้ำส้มสดแท้ๆที่ไม่ผสมน้ำตาลเพิ่ม ก็จะช่วยให้ร่างกายรับวิตามินซีเข้าไปโดยตรงครับ นอกจากส้มแล้วก็ยังมีส้มโอ โพเมโล ซึ่งก็เป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีเช่นกัน หรือแม้แต่มะนาว ไลม์ ที่เราใช้ปรุงอาหารกันทุกวันครับ การบีบมะนาวลงในอาหารไทยอย่างต้มยำ ยำต่างๆ หรือแม้แต่ส้มตำ ก็เป็นการเพิ่มวิตามินซีเข้าไปในมื้ออาหารโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ แต่ผมมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำสำหรับคนไทยโดยเฉพาะนะครับ ผลไม้ที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่กลับเป็นราชาแห่งวิตามินซีที่หาง่ายและราคาไม่แพงในบ้านเรา นั่นก็คือฝรั่งครับ ใช่ครับ ฝรั่งที่เราทานคู่กับพริกเกลือนั่นแหละครับ
รู้ไหมครับว่าในฝรั่งสด1ลูกให้วิตามินซีสูงกว่าส้มหลายเท่าตัวเลยทีเดียว การทานฝรั่งแค่เพียงครึ่งลูกหรือ 1 ลูกเล็กต่อวัน ก็อาจจะเพียงพอต่อความต้องการวิตามินซีที่ร่างกายต้องใช้ในการซ่อมแซมและปกป้องผิวแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การทานในปริมาณมากๆภายในครั้งเดียวนะครับ แต่คือความสม่ำเสมอ การที่เราทานผลไม้เหล่านี้ทุกวันจะทำให้ร่างกายมีระดับวิตามินซีที่คงที่ พร้อมที่จะเข้าไปทำหน้าที่เบรกกระบวนการผลิตเม็ดสีได้ตลอดเวลา นี่คือวิธีธรรมชาติที่ตรงจุดและปลอดภัยที่สุดในการเริ่มต้นดูแลผิวจากภายในครับ
หลังจากที่เราได้เบรกหยุดเม็ดสีจากวิตามินซีในผลไม้ไปแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราต้องเสริมเกราะป้องกันให้กับผนังเซลล์ผิวด้วยวิตามินอ e, และแหล่งอาหารที่ยอดเยี่ยม สะดวก และอุดมไปด้วยวิตามินอ e ที่อยากแนะนำก็คืออัลมอนด์ครับ อัลมอนด์ไม่ใช่แค่ถั่วทานเล่นที่ให้ความมันอร่อยเท่านั้นนะครับ แต่มันคือขุมพลังของวิตามินอ e ที่สำคัญต่อผิวอย่างยิ่งครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่า วิตามินอ e ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดที่คอยปกป้องผนังเซลล์ผิวของเรา จากการโจมตีของอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะความเสียหายจากรังสี UV ในแสงแดดที่แรงจัดของบ้านเราครับ การทานอัลมอนด์ในปริมาณที่เหมาะสมเป็นประจำ จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้น และมีความทนทานต่อแสงแดดได้ดีขึ้นครับ ความพิเศษของอัลมอนด์คือความสะดวกของมันครับ ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ เราอาจจะไม่มีเวลาเตรียมอาหารว่างที่ซับซ้อน แต่อัลมอนด์แค่หนึ่งกำมือเล็กๆ หรือประมาณ 10-15 เม็ดสามารถให้วิตามินอ e ในปริมาณที่เพียงพอ ต่อการทำงานร่วมกับวิตามินซีได้แล้วครับ เราสามารถพกใส่กระปุกเล็กๆ ไว้ทานระหว่างวัน หรือทานเป็นอาหารว่างยามบ่ายแทนขนมหวานได้เลยครับ สิ่งสำคัญที่อยากเน้นย้ำอีกครั้งคือ การทำงานร่วมกันหรือ synergy ครับ เมื่อคุณทานผลไม้ตระกูลส้มหรือฝรั่ง เพื่อให้ได้วิตามินซี และทานอัลมอนด์เพื่อให้ได้วิตามินอ e สารอาหารทั้งสองตัวนี้จะส่งเสริมการทำงานของกันและกันในร่างกายครับ วิตามินซีช่วยฟื้นฟูวิตามินอ e ให้กลับมา active ในขณะที่วิตามินอ e ก็ช่วยปกป้องวิตามินซีทำให้การปกป้องผิวของเราสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ทั้งคู่จะสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งทำให้เซลล์ผิวไม่ถูกทำร้ายง่ายๆ และเมื่อเซลล์ผิวแข็งแรง กระบวนการผลิตเม็ดสีที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุของฝ้ากระก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยครับ ดังนั้นการเพิ่มอัลมอนด์1กำมือเข้าไปในกิจวัตรประจำวัน จึงเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ง่าย แต่ทรงพลังในการสร้างผิวที่แข็งแรง และกระจ่างใสจากภายในครับ
มาถึงอาหารตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือชาเขียวครับ โดยเฉพาะชาเขียวร้อนที่ไม่เติมน้ำตาลหรือนมนะครับ ชาเขียวไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นเท่านั้น แต่มันมีทีมซ่อมบำรุงที่ทรงพลังสำหรับผิวของเราซ่อนอยู่ครับ สารสำคัญในชาเขียวที่ว่านี้ก็คือกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าคาเทชิน catechins โดยตัวที่โดดเด่นที่สุดมีชื่อย่อว่า ECG ครับ สารตัวนี้มีความสามารถที่เหนือกว่าการเป็นแค่เกราะป้องกันผิวครับ ถ้าวิตามินซีคือเบรก วิตามินอีคือเกราะป้องกัน ECG ในชาเขียวก็เปรียบเสมือนทีมซ่อมบำรุงและดับเพลิงครับ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นพบว่าสาร ECG ในชาเขียวมีคุณสมบัติในการปลอบประโลมผิวครับ มันช่วยลดการอักเสบภายในเซลล์ผิวที่เกิดจากการโดนแสงแดดทำร้าย ซึ่งการอักเสบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดจุดด่างดำครับ นอกจากนี้ ECG ยังช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายของรังสี UV ในระดับเซลล์ และที่สำคัญคือมันยังช่วยในกระบวนการซ่อมแซม DNA ของเซลล์ผิวที่ถูกแสงแดดทำลายอีกด้วยครับ พูดง่ายๆก็คือ การดื่มชาเขียวเป็นประจำ เปรียบเสมือนการส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยซ่อมแซมความเสียหายภายในทันทีที่มันเกิดขึ้นครับ มันช่วยตัดวงจรการอักเสบ และป้องกันไม่ให้ความเสียหายนั้นลุกลามจนกลายเป็นจุดด่างดำครับสำหรับในชีวิตประจำวัน การเปลี่ยนจากเครื่องดื่มหวานๆหรือกาแฟในยามบ่าย มาเป็นชาเขียวร้อนสักหนึ่งถ้วย หรือการจิบชาเขียวอุ่นๆในตอนเช้า จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารคาเทชินเหล่านี้อย่างต่อเนื่องครับ นี่คือการดูแลผิวในระยะยาวที่ช่วยทั้งการป้องกันความเสียหายใหม่ และช่วยซ่อมแซมความเสียหายเดิมที่มีอยู่ไปพร้อมๆกันครับ
สรุปแล้วนะครับ เคล็ดลับสำคัญในการต่อสู้กับฝ้า กระ และจุดด่างดำไม่ได้อยู่ที่ครีมราคาแพงเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การบำรุงจากภายในครับ เพียงแค่คุณเพิ่ม 3 สิ่งนี้เข้าไปในชีวิตประจำวัน 1 คือ ผลไม้ตระกูลส้มและฝรั่ง เพื่อวิตามินซี 2 คืออัลมอนด์1กำมือ เพื่อวิตามินอี และ 3 คือ ชาเขียวร้อนเพื่อสาร ECG ที่ช่วยซ่อมแซมผิว ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวที่กระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนครับ หากคุณชอบเคล็ดลับสุขภาพดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด SUBSCRIBE ช่องของเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ